สนับสนุนโดย นักเก็ตไก่ซัมเบเล่ นมตราหมี ยู เอช ที
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่ชลบุรี คุณสมยศวงศ์สุดาวัน บ้านอยู่ตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี กำลังรับประทานข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนอย่างอร่อยอร่อย และยังเหลือเก็บไว้ในหม้อใหญ่ๆ รับประทานได้อีกหลายมื้อ ทำเองกินเอง โดยไม่ต้องควักกระเป๋าซื้อทุเรียนสักบาท เพราะทุเรียนเก็บมาจากข้างถนน ตรงบริเวณห้าแยกวัดป่าอัมพวัน ซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้าน ใครก็ไม่ทราบ เอาทุเรียนเป็นลูกๆมาทิ้งไว้มากมายก่ายกองร้อยกว่ากิโล คุณสมยศและชาวบ้านละแวกนั้น เห็นว่าไม่มีเจ้าของ ก็ไปเลือกเก็บมารับประทาน
แต่บางส่วนก็ยังทานได้อยู่ใช่ไหม
คุณสุจิราอินนอก ชาวบ้านที่มาดูทุเรียนวิเคราะห์ว่า อาจเป็นทุเรียนที่พายุพัดหล่นเมื่อสองวันก่อน
โอ้นี่ดีอยู่นะ
ขายไม่ได้ เจ้าของจึงเอามาทิ้ง หรือเป็นทุเรียนอ่อน ขายแล้วผิดกฎหมาย
ภูเนี่ยสวย
ก็เอามาทิ้งอีกเหมือนกัน
หลายลูกดีอยู่เลย
เพราะที่ทิ้งอยู่นี้มีทั้งลูกแก่และลูกอ่อน ได้แต่ภาวนาว่าอย่าเป็นทุเรียนที่ขโมยเข้ามาก็แล้วกัน
เยอะมากเลยค่ะ ทั้งข้างล่างก็มีค่ะ แต่ทุเรียนส่วนมากหลายลูกก็ดีๆทั้งนั้นนะคะเห็นไหมดีๆอยู่เลยค่ะ ข้างล่างนู่นก็มีค่ะเขาเอาตะกร้าเข่งมาทิ้งไปเลยอะน่าจะขายไม่ได้หรือเปล่าคะ
ใครเอามาทิ้งไว้ถ้าไม่ได้ขโมยมาก็แสดงตัวสักหน่อยนะครับ นอกลู่ต่อมาไปขอนแก่น ดอกดาวเรืองทั้งสีและชื่อเป็นมงคล นักการเมืองจึงนิยมนำมาทำเป็นพวงมาลัย แล้วก็คล้องคอเวลาออกหาเสียง บรรดาแม่ยกกองเชียร์และแฟนคลับ เวลาจะให้พวงมาลัยนักการเมืองไทย ชั่วโมงนี้ต้องพวงมาลัยดอกดาวเรืองเท่านั้น ขณะนี้ดอกดาวเรืองราคาดีมาก มีเท่าไหร่ก็ขายหมด เมื่อสามอาทิตย์ที่แล้ว ดอกดาวเรืองที่ตลาดสดเทศบาลนครขอนแก่น หนึ่งร้อยดอกราคา สามสิบบาท แต่วันนี้หลังจากผู้สมัครสสได้เบอร์ประจำตัวเรียบร้อยแล้ว ดอกดาวเรืองซื้อขายกันในราคาดอกละสองบาท หนึ่งร้อยดอกก็สองร้อยบาท
แต่ของเราไม่ได้ร้อย
แพงกว่าเดิมเกือบ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณวิเชียรประสมพลพ่อค้าดอกไม้ที่ขอนแก่นบอกว่า นอกจากใช้ในงานการเมืองแล้ว ช่วงนี้คนยังซื้อดาวเรืองไปแต่งฮวงซุยในช่วงเทศกาลเชงเม้ง ยอดขายดอกดาวเรืองจึงเพิ่มมากขึ้นอีก
ขายนาน มาขายตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ของคุณวิเชียรวันหนึ่งวันหนึ่งขายได้ระหว่าง สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น ดอก
อ๋อช่วงสามอาทิตย์ที่แล้วมันล้นตลาดนะครับ
ก็ราคาตก
ใช่ราคาตก
พอมาวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เออราคาดีขึ้นครับช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะช่วงเลือกตั้งก็ได้ครับช่วงนี้
คนซื้อไปใช้เลือกตั้งสสเยอะเหรอครับไปหาเสียงอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ครับร้อยพวงมา ใช่ครับร้อยพวงมาลัยอะไรครับ
อืม
ทั้งติดเทศกาลเชงเม้งนะครับ
ใช่ไหมคนก็ใช้เยอะ
ใช่ครับ
ดาวเรือง นอกจากชื่อและสีเป็นมงคลแล้ว ราคายังถูกด้วย นอกลู่ต่อมาไปโคราช
กินข้าวก่อน
คุณถาวรกองทองนอกมีชื่อเล่นว่าแซม
อร่อยนิดนึงนะครับกินแล้วก็อิ่มใครกิน
เป็นเจ้าของร้านอาหารริมถนนสืบสิริ ตำบลหนองจบก อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ร้านชื่อครัวลุงแซม ชั่วโมงนี้ลุงแซมเกาะกระแสเลือกตั้ง ด้วยการทำป้ายเชิญชวนให้คนเข้าร้านเหมือนป้ายโฆษณาหาเสียง มีทั้งชื่อพรรคและนโยบายพรรค พร้อมกับเชิญชวนให้กาหมายเลขห้าสิบ ซึ่งเป็นเบอร์ประจำตัวของลุงแซม ถามว่าเบอร์ห้าสิบมาจากไหน ลุงแซมบอกว่า ราคาอาหารที่นี่เริ่มต้นที่ห้าสิบบาท ข้างในร้านยังมีป้ายขำๆบอกลูกค้าด้วยว่า ถ้าสั่งอาหารไปสิบห้านาทีแล้วอาหารยังไม่มา ขอให้ลูกค้าส่งสัญญาณเตือนด้วยการลุกขึ้นรำมวยไทย ฟังเสียงลุงแซมครับ
อ๋อมันเป็นช่วงเลือกตั้งครับเลือกเบอร์เลือกอะไรเนี่ยพอดีผ่านมาเอ้าเฮ้ยเราก็มีสิทธิ์ทำได้แล้วก็ทำเลยครับอย่างนี้เลยเป็นหัวหน้าพรรคเองเลขาธิการพรรคเองกรรมการพรรคเองเบ็ดเสร็จอยู่คนเดียว <laughs> ก็ผ่านมาเขาก็เห็นเขาก็หัวเราะเขาก็มาถ่ายรูปนะครับเขาก็มาดูเนี่ยเอ๊ะมันมันแปลกดีพรรคไหนเขาก็สงสัยนะพรรคไหนพรรคอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเอาแล้วกันนะครับพรรคไหนก็เลยบอกเขาเนี่ยก็มาถ่ายรูปดูหลายคนครับที่ผ่านมาแล้วก็ชอบครับ
ลุกขึ้นรำมวยไทย ถ้าโต๊ะที่ติดกันกำลังเมาได้ที่ไม่ยุ่งนะครับลุง นอกลู่ส่งท้ายไปสมุทรปราการ ริมถนนสุขุมวิทติดศาลหลวงปู่เอี่ยว ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เมื่อคืนที่ผ่านมามีหนังกลางแปลงฉายให้ดูฟรี แต่ปรากฏว่าตั้งแต่เริ่มฉาย จนกระทั่งฉายจบเรื่อง มีผู้ชมแค่ห้าคนเมื่อตรวจว่าห้าคนที่มาดูหนังนั้นเป็นใครปรากฏว่าเป็นคนงานที่มาทำหน้าที่ฉายหนังทั้งห้าคน คุณสิทธิโชคบัวเผือก ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าคนที่ดูหนังอยู่ขณะนี้ เป็นเจ้าของหนังกลางแปลงด้วย เล่าว่ารับจ้างเอาหนังมาฉายแก้บนหลวงปู่เอี่ยว ในราคา เจ็ดพัน บาทต่อหนึ่งเรื่อง ยึดอาชีพนี้มานาน สี่สิบห้า ปีแล้ว ตัวเขาเองเป็นรุ่นที่สามของครอบครัวที่สืบทอดอาชีพนี้ เล่าว่าพักหลังๆงานไม่เยอะ แต่ก็พอมี และไม่คิดว่าจะเลิกทำอาชีพนี้ เนื่องจากนี่คือชีวิตและจิตวิญญาณคุณสิทธิโชคบอกว่า ตราบใดที่คนในสังคมยังเชื่อการบนบานศาลกล่าว อาชีพฉายหนังกลางแปลงก็ยังหากินได้อยู่
ศาลศาลแห่งนี้ชื่อศาลปู่โค้งโพครับ อยู่บริเวณโค้งออกมาจากสายลวดนะครับ ที่ทางมุ่งหน้าไปทางบางปูเจ้าภาพนะครับเขาจัดจัดหาหนังเพื่อจะมาแก้บนเขาสำเร็จในสิ่งที่เขาขอบนบานไว้อะไรเงี้ยครับถ้านึกถึงหนังกลางแปลงเลือกใช้ผมได้ ผมยังยืนยันว่าผมทำอาชีพเนี่ยนะครับทำอาชีพนี้ด้วยด้วยความรักนะครับ แล้วก็ด้วยด้วยสายเลือดนะครับ ไม่มีวัน ทิ้งอาชีพนี้แน่นอนครับ
ก็ต้องภาวนาครับ อย่าบนแต่หมูเห็ดเป็ดไก่และน้ำแดง ไม่งั้นแล้วหนังกลางแปลงอยู่ไม่ได้ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่